สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสวนส้มโอทับทิมสยามกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ พามาอัปเดตลูกส้มโอกันนะคะ ลูกดกทุกต้นเลยค่ะ ดูนะคะ ในต้นนี้นะคะ ต้นเล็กนะคะ นี่สูงแค่ประมาณเลยหัว หนูนิดเดียวเอง ก็ประมาณเท่าไหร่นะ เมตร เมตร ประมาณเกือบสองเมตรอะเมตรแปด เดี๋ยวหนูยืนก่อนแป๊บนะ ประมาณเมตรแปดนะ อืม ดูค่ะ ก็ไม่ได้มาถ่ายให้ดูหลายวันแล้วนะคะ พอดีเมื่อวานฝนตกต้นมันชุ่มฉ่ำหน่อย ก็เลยมาถ่ายให้ลูกค้าดูนะคะ ลูกดกมากเลยค่ะ ต้นเลย ดู <laughs> ไปดูต้นโน้นหน่อย ลูกดกมากเลยนะคะทุกคน เราพาเดิน ต้นนี้ก็ลูกต้นนี้ก็ดกค่ะ ดูดูดูขนาดลำต้นนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ ดูลูกค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วประมาณสิงหานะคะ เริ่มจะตัดได้ประมาณสิงหานะคะ แต่ว่ามันมีหลายชุดหลายรุ่นอยู่นะคะ มีหลายรุ่นอยู่ ไปดูต้นโน้นด้วย ดกทุกต้นเลยค่ะ นะคะ ต้นสองปีกว่านะคะ แปลงนี้ของหนูอ่ะมัน ยังไงอ่ะมันจะเริ่มออกลูกเร็วนะ มันออกลูกเร็วมาก มันเวลาถ้าเราไว้ลูกออกลูกเร็วเนี่ย ต้นมันก็จะโตช้าหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไปบำรุงลูกอยู่ค่ะ <laughs> ได้ผลผลิตเร็วทันใจค่ะ ดูค่ะ ลูกเยอะมากเลยค่ะ ต้นนี้ก็ดกมาก ของบางแปลงบางสวนนะเขาก็ต้นโตนะ ที่เขาเอ่อ ขุดดิน เขาเรียกเอ่อขุดขุดดินขุดร่องใหม่อะค่ะ เอ่อของเขามันเหมือนกับว่ามีสารอาหารไปทำให้ต้นโต เอ่อแต่ว่าลูกมันจะน้อยนะ ส่วนของหนูอะ ดูค่ะ มันเป็นดินเก่านะคะ เราไม่ได้ขุดใหม่ขึ้นมา มันมีสารอาหารอะไรไม่รู้แหละ ดีมาก นี่ดูค่ะ ดินอะที่ดินที่เราเอามาปลูกเนี่ยค่ะ คือมันเป็นดินเก่า แต่ว่าเรามีการขุดขี้โคลนขี้เลนขึ้นมานะคะ อ่า ขุดขี้เลนขึ้นมา มาพอกบริเวณต้นนะคะ ก็ทำคล้ายๆหลังกระทะค่ะ เนี่ยค่ะ ดูทรงมันจะคล้ายๆหลังกระทะนะคะ มันจะเป็นเนินขึ้นไปนะคะ เฉพาะร่องนี้นะ หนูได้ประมาณพันกว่าลูกค่ะ เอ่อ ประมาณ เดี๋ยวนะ ร่องนี้ประมาณสี่สิบต้น ตีว่าไร่หนึ่งแหละ ประมาณสี่สิบต้น อ่า เยอะมากค่ะทุกคน เดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้ทีอีกทีหนึ่งเวลา ลูกมันโตนะคะ โตแบบว่าใกล้จะสุกอ่ะ มันจะดูง่ายกว่านี้นะ มันจะ เอ่อ ลูกมันจะสวยกว่า ตอนนี้ยังเขียวอยู่เลย บางคนลูกค้าถามมาว่า เอ่อ ส้มขายได้หรือยัง เอ่อ จะเขาจะซื้อไปกินนะคะ ยัง ยัง ประมาณเดือนสิงหานะคะ สิงหากันยาค่ะ เพราะว่า อ่า ส้มแต่ละสวนน่ะ มันจะสุกไม่พร้อมกันนะคะ เพราะว่าตอนเวลาตัดอ่ะ เราจะตัดไม่พร้อมกัน อ่า ต้นนี้ค่ะ เยอะมากค่ะ เช้านี้ก็อากาศดีนะคะ นี่ก็สิบโมงกว่าค่ะ ที่หนูมาถ่ายคลิปนะคะ อ่า วันนี้วัน วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ วันนี้มาทำอะไรกันเนี่ย มาทำไรอ่ะ
หืม
มาทำไรอ่ะหนังไม่ปูดมาเร็ว
เอา แดงหรือไม่แดง
มัน
แดงตัดตอนไหนวะเดี๋ยว
ตอนเนี้ยมันลงอยู่ลูกนะ
เอา อยากอยู่พอดี โอ้
โอ้เหนือช่วยจัง
โอ้
มันมันมันลงอยู่มันลงอยู่ลูกนี่มันลองอยู่ลูกนะ หัวแดงแป๊บเลย ผ้าแดงผ้าเหนือช่วยเออ
แดงนี้แหละ อืม
โอ้เหนือช่วยจัง
อืม เอาด้วยนะ แดงเปล็บด้วย เนี่ยต้องให้เนื้อแดงแบบนี้ก่อนถอยถอยตัด นะ อ่ะ เล่งหรือเรื่องก็ถือถือปุ๋ยยังไงรอบก่อน นี่
อืม